สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแม่จริมนะครับจังหวัดน่านเรามาอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับฮวงหัวลี่นี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้แล้วเราวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูว่ามันเข้าแก่นหรือยังนะฮะวันนี้เรามีอุปกรณ์ด้วยนะครับอุปกรณ์ด้วยวันนี้แนะนำตัวนะครับเจ้าของสวนก่อนนะครับ
ครับผมร้อยตำรวจโทพิชัยนนท์อนงนะฮะทำสวนอยู่ที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับได้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ ชุดแรกรุ่นแรกตั้งแต่ทางของคุณโต้งเขาทำขึ้นมานะฮะผมไปติดต่อไปคนแรกไปนำมาปลูกที่อำเภอแม่จริมผมนำมาปลูกครั้งแรกอยู่ประมาณ38ต้นนะครับ
38 ต้นนะฮะนี่คือชุดแรกเลยที่ปลูกโอ้โห
ครับ ครูชุดแรกครับตั้งแต่ตั้งเขาตั้งเป็นออฟฟิศขึ้นมานะฮะ
ครับที่ ศูนย์ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดน่านนะ
ครับถูกต้องครับ
ก่อนที่จะกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมครับชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดแรกนะครับอายุประมาณสัก3 ปีครึ่งนะฮะ3 ปีครึ่งท่านผู้ชมปลูกมาแล้วเนี่ย3 ปีครึ่ง38 ต้นก็อัตราการรอดเป็นยังไงครับ
ก็
มีตายบ้างไหมฮะ
ตายไป2ต้น
ตายไป2 ต้น38ตาย2ก็น่าจะประมาณสัก 95% อัตราการรอดนะฮะ
ครับ ครับ
95% ถือว่าสูงนะครับท่านผู้ชมถือว่าสูงแล้วคุณพิชัยครับตัวนี้ปลูกยากไหม
ไม่ยากฮะ
ปลูกไม่ยากเลยดูแลง่ายมาก
ครับ ง่ายครับพอก็ปลูกทิ้งอย่างเงี้ยครับครั้งแรกปลูกก็5 คูณ 5นะฮะ
โอ้โห
ความห่าง
ปลูกตามระยะเลย5 คูณ 5นี่คือถือว่าห่างนะครับแต่ว่าก็ดีนะสำหรับการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย3 ปีครึ่งสำหรับผมเนี่ยมองว่าตัวนี้นะครับมันก็ถือว่าการเจริญเติบโตนี่ใช้ได้นะครับโตเร็วดีทีเดียวแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับทำยังไงจะให้โตกว่านี้อีก
ครับ
เพราะว่าถ้ามันเข้าแก่นจริงนะครับเงินมาแล้วแน่นอนท่านผู้ชมเราจะพาท่านผู้ชมเจาะเลยอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดนะฮะอย่าเพิ่งพูดอยากให้เห็นเลยว่ามันเข้าแก่นจริงไหมนะฮะ อ้าวมาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมตามทฤษฎีแล้วนะครับเนี่ยควรจะต้องเข้าแก่นแล้วนะฮะ3 ปีครึ่งนี่เข้าแก่นแน่นอนเส้นผ่าศูนย์กลางท่านผู้ชมดูนะครับประมาณสัก4 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับความสูงเนี่ย ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 7-8 เมตรนะครับ 7-8 เมตรท่านผู้ชม ก็ถือว่ากำลังหนุ่มนะฮะเป็นแตกเนื้อหนุ่มเลย ถ้า3 ปีครึ่งก็เหลือเวลาอีก6 ปีครึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้ามันเข้าแก่นปุ๊บนะอีก6 ปีครึ่งเนี่ยเตรียมขายเลยนะครับเตรียมขายเลย ดูกันเลยนะครับ อันนี้สดๆกันเลยนะท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็ เป็นเปลือกไม้นะครับกระพี้ไม้ อู้มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่สีแดงนะครับสีแดงสีแดงสีแดงมาแล้ว นี่นะครับสีแดงเอาเดี๋ยวลองดูชัดๆนะฮะชัดกว่านี้อีกเอา โอ้นี่แดงมาเลยครับ โอ้โหแดง แดงมาก แดงมากครับแดงมากนี่เลย อันนี้คือแก่นไม้นะครับท่านผู้ชมที่ เราปลูกไม้ฮวงหัวลี่มาเราก็ต้องการตัวนี้นะครับโหแดงสุดๆเลยฮะ เยอะมาก นี่ครับท่านผู้ชม นี่จังๆเลยนะฮะ ไอ้ส่วนขาวๆนี่คือกระพี้ไม้นะครับสีขาวๆนี่ไม่เกี่ยวนะสีขาวนี่เดี๋ยวต่อไปก็พัฒนาการกลายเป็นแก่นไม้สีนี้นะครับตัวนี้คือแก่นไม้จริงๆแล้วก็หอมมากคุณพิชัยครับตอนแรกเนี่ย
ครับ
มั่นใจขนาดไหนครับตอนแรกมั่นใจไหมตอนที่ไปตอนแรก
มั่นใจครับเพราะว่าผมไปอ่านเจอใน YouTube
ครับ
ผมก็ว่าเอ๊ะผมก็เกษียณมาเนาะไม่รู้จะทำอะไรเอาพืช
ครับ เอาตัวไหนดีๆที่ว่ามันมีราคาแพงน่าปลูกอะไรเงี้ย
ครับ ก็ไปหาไม้อะไรที่มันมีราคาแพงแล้วหมายความว่าเป็นไม้หลังเกษียณน่ะเป็นไม้บำเหน็จ
ครับ ครับผม ครับ
นะเขาพูดเป็นไม้บำเหน็จกันผมก็ลองเอามาทดลองปลูกดู
อันนี้บำเหน็จก้อนโตครับบำเหน็จก้อนโตเนี่ยเป็นเงินมหาศาลนะครับท่านผู้ชมแพงมากนะในประเทศจีนนะครับต้นละ
ครับ
50,000 ถึง 100,000 บาทท่านผู้ชม ที่ปลูก10 ปีนะตัวนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งมองนะตัวนี้แค่3 ปีครึ่งนะ3 ปีครึ่งนี่มันเข้าแก่นได้ขนาดนี้แดงแป๊ดขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นบอกเลยนะท่านผู้ชมนะบอกเลยนะว่า ในจังหวัดน่านเนี่ยเขาปลูกได้เข้าแก่นอย่างนี้แล้วผมบอกเลยนะทั่วทั้งประเทศไทยตอนนี้ที่ผมพาไปดู77 จังหวัดนะครับไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมปลูกหรือยังนะฮะท่านปลูกหรือยังที่ท่านอยู่ในจังหวัดของท่าน ไม้ฮวงหัวลี่มันดียังไงก็คือมันเป็นไม้สกุลพยุงนั่นเองเป็นไม้พยุงตัวหนึ่งแต่ดันเป็นพยุงถูกกฎหมาย เพราะพยุงไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะส่งออกได้ปลูกได้จริงพยุงไทยเนี่ยปลูกได้ในเมืองไทยนะปลูกได้แล้วบอกเลย3 ปีครึ่งไม่มีทางเข้าแก่นแบบนี้ไม้พยุงไทยนะฮะเชิญพี่อดุลครับเชิญพี่อดุลนิดนึง พี่อดุลเนี่ยเมื่อกี้เราไปดูนะฮะเราไปดูสวนพี่อดุลมาแล้วแล้วก็มาดูสวนของท่านพิชัยเนี่ยอีกท่านหนึ่งนะฮะนี่คือทีมงานของจังหวัดน่านของเรานะครับจังหวัดน่านนี่พูดภาษาน่านกันได้เลยผมก็พูดภาษาน่านได้นะฮะก็อยู่ที่จังหวัดน่านมาเริ่มแรกนะครับของไม้ฮวงหัวลี่บอกเลยว่าแปลงปลูกแปลงแรกที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยประเทศลาวประเทศเมียนมานะครับที่แรกที่ปลูกเลยคืออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเป็นจุดเริ่มต้นเลยเพราะฉะนั้นที่ท่าวังผาเนี่ยมันเข้าแก่นแดงแป๊ดเลยตั้งนานแล้วเรารู้กันมานานแล้วเนาะหลายปีแล้วศึกษาอยู่นานไหมครับท่านพิชัยกว่าที่จะตัดสินใจปลูก
ครับ ก็ ครับศึกษาอยู่นานทางบริษัทเขามีการอบรมใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมก็ไปร่วมอบรม
ครับ
เอ๊ะผมก็สังเกตทำไมคนต่างจังหวัดเขามาเยอะ
เยอะครับ
จังหวัดเลยจังหวัดอุดร มาเยอะเอ๊ะคนจังหวัดน่านไม่ค่อยจะมีผมก็สงสัยนะ
เพราะคนจังหวัดน่านตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้
ครับ
แต่ตอนนี้รู้แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยไม่มีอำเภอไหนไม่ปลูกนะในจังหวัดน่านปลูกทุกอำเภอครับแค่แม่จริมนี่ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะต่ำกว่า20ไม่น่าจะต่ำกว่า20ท่านที่ปลูก20รายนะที่ปลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ใครจะว่ายังไงไม่สนนะฮะแต่ที่แน่ๆมันแดงแป๊ดขนาดนี้ท่านผู้ชมลองดูเนี่ยนี่คือกำลังใจนะครับกำลังใจนี่คือเงินนะฮะเงินมหาศาลเลยบอกเลยนะครับถ้ามันแดงแป๊ดขนาดนี้มันเข้าแก่นแบบนี้นะยังไงก็แล้วแต่นี่คือเงินแน่นอน 100% แก่นไม้นะถ้ามันเข้าแก่นแบบนี้แดงๆแบบนี้มีแต่จะใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นทุกปีตอนนี้3ปีครึ่งโอเคแค่นี้แต่ถ้า10ปีนะเส้นผ่าศูนย์กลางมัน10นิ้ว
ครับ
อันนี้โตถามว่าโตตามมาตรฐานไหมตามมาตรฐานนะครับ3ปีครึ่งนี่ก็คือ1ปี1นิ้ว2ปี2นิ้วการเจริญเติบโตของเขานะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางแบบนี้ท่านผู้ชมเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ1ปี1นิ้ว2ปี2นิ้ว3ปี3นิ้วอันนี้3ปีครึ่งก็3นิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่งเพราะฉะนั้นนี่มันโตตามมาตรฐานอยู่มันก็ไม่ได้ว่าเล็กกว่ามาตรฐานแต่ว่าวิธีการนะครับผมจะแนะนำนิดนึงวิธีการใส่ปุ๋ยตัวนี้จะต้องเจาะหลุมนะครับเจาะหลุมผมแนะนำคืออย่างนี้มันมีสูตรอย่างนี้คือของท่านผู้พันสุรพลเนาะเป็นเจ้าของสูตรนี้เลยนะครับเขาใช้วิธีการเจาะหลุม4หลุมแล้วรู้ไหมว่าไม้3ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วนะครับใหญ่กว่านี้2เท่า
ครับ
แต่ใช้เวลาเท่ากัน วิธีการก็คือเทคนิคง่ายๆเลยเทคนิคง่ายๆเลยก็คือเราเจาะหลุม4หลุมห่างจากต้นนี่50เซนนะครับเจาะหลุมตรงนี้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 เจาะหลุม4หลุม โดยเขาใช้เครื่องเจาะนะครับใช้เครื่องเจาะ6นิ้วเครื่องเจาะนี่ซื้อมาร้านการเกษตรทั่วไปนะครับ 3,500 ค่าเครื่องเจาะนี่ 3,500 หรือถ้าเราขยันเราใช้เสียมก็ได้ใช้เสียมเจาะเข้าไปเส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณนี้หลุมนะครับ6นิ้วก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็เจาะลงไปเจาะลงไปเจาะลงไปแล้วใช้ปุ๋ยสูตร15 15 15ใส่ลงไปหลุมละครึ่งกำมือนะฮะ4หลุมนี่ก็คือ2กำมือ
ครับ
2กำมือเรียบร้อยปุ๊บใช้ปุ๋ยคอกเป็นขี้อะไรก็ได้นะครับขี้เป็ดขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูได้หมดนะครับปุ๋ยคอกอัดลงไปจนเต็มถุงเต็มหลุมเรียบร้อยก็ไม่ต้องทำอะไรแทบไม่ต้องทำอะไรท่านผู้ชมแค่นั้นนะครับแค่นั้นแหละเทคนิคมีแค่นี้เองแล้วไม่ต้องเอาดินไปปิดปากหลุมนะฮะให้มันค่อยๆยุบลงไปแบบนั้นถ้ามันยุบลงไปเยอะถ้ามันยุบลงไปเยอะเราก็เติมปุ๋ยแค่นั้นเองต้นไม้ก็จะกินแบบบุฟเฟ่เขาเรียกกินแบบบุฟเฟ่นะครับคือต้นไม้แต่ละต้นมีความต้องการปุ๋ยไม่เท่ากันนะฮะแล้วแต่ละที่นะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนมันก็จะมีละอองหมอกลงไปรากพืชนะครับรากของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยจะเข้ามาเต็มหลุมเลย เต็มก้นหลุมเลยแล้วเขาจะไปกินปุ๋ยโดยอัตโนมัตินะครับมีความชื้นเขาจะกินของเขาเองสูตรนี้นะครับทำให้ไม้ที่ปลูกมา3ปีไม้ฮวงหัวลี่นะครับปลูกมา3ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 นิ้วโตกว่าที่เขาปลูกแบบธรรมดาแบบนี้2เท่าเราอยากให้ท่านผู้ชมดู ขออนุญาตท่านพิชัยนะครับขออนุญาตเจาะต้นอื่นได้ไหม
ได้ครับ
ทดสอบนะเพราะว่าหลายๆท่านนะมองดูว่าเอ้ย จัดฉากต้นนี้เปล่าไม่มี ไม่มีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่สายพันธุ์ของหงมู่นะครับรับประกัน 100% นะครับสายพันธุ์ของเราเนี่ยเราไม่ได้เอามามั่วๆนะเราคัดมาจากสวนที่เขาคัดสายพันธุ์มาอย่างดีนะครับจากไหหลำจากเวียดนามเนี่ยคือแต่ละสวนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ อย่างดีของอย่างดีแล้วรับประกันเข้าแก่นทุกต้นนะไม่ใช่ว่าเอามาแบบไก่กานะครับเอามามั่วๆเก็บมาจากป่าแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะขายไม่ใช่นะอันนี้ขึ้นทะเบียนทุกต้นแล้วของเราเนี่ยเป็นไม้ถูกกฎหมายแน่นอน อยากให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับตรงนี้อ้าว ลองดูต้นนี้ต้นนี้ยังไม่เคยเจาะกันนะ เมื่อกี้เราก็ยังไม่ได้เจาะเนาะแต่ทดลองดูนะครับทดสอบดู
ครับ
โอ้โหหอมมากครับ
ต้นใหญ่
อันนี้ใหญ่หน่อยนะฮะใหญ่หน่อยก็อายุเท่ากันใช่ไหมฮะ
ครับเท่ากันครับ
อายุเท่ากันอ้าวเอาตรงนี้กันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เอาของจริง เอาข้อมูลจริงมาคุยกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้3 ปีครึ่งนะฮะส่วนนี้ แน่แดงมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่แดงมาแล้ว โอ้โห นี่ก็ แดงแป๊ดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยแดงคือเข้าแก่นแน่นอนนะครับ เอาเราก็เห็นแล้วตัวนี้นะครับเนี่ยมันกระเด็นออกข้างนอกด้วยนะฮะอันนี้ครับท่านผู้ชมแดงแดง ที่เราทำเนี่ยนะครับทุกอย่างเลยเรามาติดตามนะครับติดตามเกษตรกรผู้ปลูกแบบนี้ทั่วทั้งประเทศไทยไม่ว่าท่านจะอยู่ภูมิภาคไหนจังหวัดไหนทั่วทั้งประเทศไทยนะครับเราตามไปดูแล้วก็การขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยเราดูแน่นอนขอดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจอ่ะมา ก็แดงนะครับแดง เข้าแก่นแดงเหมือนกันนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชม แก่นไม้แดงก็ถือว่าแดงแดงทุกต้นนะครับเข้าแก่นทุกต้นมันอาจจะเยอะหน่อยน้อยหน่อยนะครับไม่เป็นไรจากที่ปลูกมานะครับท่านรู้สึกว่าตัวนี้มันน่าปลูกไหมสำหรับเกษตรกรทั่วไปมีอนาคตไหมฮะ
ครับมีอนาคตครับเพราะผมก็ไปเจอเอ๊ะต้นไม้อะไรทำไมมันแพง ลูกบาศก์เมตรละ60 45 30
65 ครับผมใช่45-60 ล้านบาท
พยุงไทยดียังสู้นี่ไม่ได้นะฮะราคา
โอ้แพงแพงครับพยุงไทยนี่3 ล้านบาทครับพยุงไทยนี่ถูกกว่าเยอะตัวนี้แพงกว่าพยุงไทย15 เท่านะครับท่านผู้ชมแพงกว่า15 เท่าเลย
ครับ
ก็ ไม่ผิดหวังนะฮะที่ปลูกมานี่ อย่างอื่นถามว่าปลูกพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นปลูกได้ไหมส่วนนี้ก็ปลูกได้ปลูกได้ทุกอย่างพูดถึงว่าผลตอบแทนของเขาเนี่ยตอนสุดท้ายปลายทางมา ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
ครับ
เรื่องการขึ้นทะเบียนนะฮะเราติดตามท่านผู้ชมนะครับติดตามเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยแน่นอนการขึ้นทะเบียนเนี่ยก็ติดต่อที่เบอร์โทรของคุณใหญ่เนาะคุณใหญ่ที่คุณพี่มีแล้วพี่อดุลนะมีอยู่แล้ว ก็ท่านพี่ชัยก็ ขอเบอร์โทรนะครับ
ครับเดี๋ยวผมประสานท่านอดุล
ติดต่อทางนู้นประสานทางนู้นเลยนะครับคือเราอยากขึ้นทะเบียนของแปลงปลูกนะครับของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยให้ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเลยนะครับเพราะว่าเอกสารที่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกมาจบเรียบร้อยปุ๊บแสดงว่า มันสามารถส่งออกได้เลยจริง ส่งออกได้จริง 100% นะครับไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะแน่นอน 100% ก็ฝากไว้นะครับคุณพิชัยครับอยากฝากอะไรถึงเกษตรกรทางบ้านครับหรือว่า
คือ
ท่านที่ทำงานเงินเดือนอยู่อ่ะจะเป็นข้าราชการเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเกษตรกรเนี่ยอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีไหม
ครับขอถามข้อนะฮะ
ครับ
สมมุติว่ามันถึงเวลาขายแล้ว
ครับ
ทางบริษัทจะมาดำเนินการให้หมดหรือยังไงฮะ
ได้หมดครับคืออย่างนี้ครับก่อนที่จะขายเนาะก่อนที่จะขาย ให้ติดต่อกันไว้ตลอดเพราะว่าตอนเนี้ยก็ยังติดต่อฝ่ายขายอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
น้องที่ฝ่ายขายไปเนาะ
ครับ
ทางหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราอบรมนะฮะอบรมทั้งเกษตรกรอบรมทั้ง ทีมงานของเราทุกคนนะฮะจะต้องรู้ว่าการขึ้นทะเบียนขึ้นยังไงนะครับขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องส่งออกยังไงแล้วการที่จะตัดนะครับมันมี2กรณีคือถ้าให้บริษัทมาดำเนินการทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าทางเกษตรกรเนี่ยจะแซะกับพี่เองก็ได้คือยังเคยเห็นในคลิปใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาไม่ได้ขายทั้งต้นแบบนี้นะเขาขุดออกมาเนี่ยทั้งรากเลยแล้วเรียบร้อยเขาก็แซะเอาเฉพาะแก่นด้านในเท่านั้นนะครับถามว่าถ้าเกษตรกรทำเองทำได้ไหมเดี๋ยวเราสอนวิธีการให้จะให้ทำก็ได้หรือว่าจะให้บริษัททำให้ก็ได้เพราะว่าความเชี่ยวชาญเราจะมีนักวิชาการเนี่ยจากเวียดนามแล้วก็จากจีนโดยตรงเลยที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาจะทำเรื่องนี้ให้นะครับถ้าเราจะทำเองก็โอเคว่าราคามันอาจจะได้อัพขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับอัพขึ้นมาอีกถ้าเราทำเอง ส่วนเกษตรกรหลายๆท่านที่อยากจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นก็มาคุยกันกับบริษัทได้นะครับเราก็มีรับซื้อเหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าถ้าขายเป็นต้นแบบนี้ทางบริษัทก็รับซื้อเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนี้เป็นข่าวดีนะครับตอนนี้คือเดือนหน้าเนี่ยเราก็ไปดีลกับตลาดทางเวียดนามไว้อีกเราก็จะไปทางเวียดนามนะฮะไปทางเวียดนามตอนนี้ก็นัดกันเรียบร้อยละไปดูตลาดทางเวียดนามแล้วก็ทางนู้นเขาบอกว่า ของนะครับบอกเลยนะแก่นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเขารอซื้ออยู่แล้ว มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องตลาดเนี่ยถามว่ามีหรือเปล่ามากี่ตู้คอนเทนเนอร์บอกได้เลยนะครับเขาซื้อแน่นอน แล้วก็ทางหงมู่เนี่ยเป็นตัวกลางนะครับอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่อย่างนี้นะครับตั้งแต่แรกไม่ต้องห่วงนะครับว่า ขาย 9,000 แล้วจะปิดบริษัทนี้ ถ้าปิดบริษัทนี้นะครับถ้าขาย 9,000 ปิดบริษัทนี้คงไม่ต้องมาหาท่านพิชัย ไม่ต้องมาหาพี่อดุลนะไม่ต้องมาวันนี้มันเหนื่อยเสียค่าน้ำมัน
ครับ
ไม่รู้เสียค่าน้ำมันมาทำไมแต่เรามาเพื่ออะไรเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วนะครับโดนมาหลายอย่างแต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่โดนแน่นอนเพราะพยุงถูกกฎหมายมันเป็นพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมายแล้วมันสามารถปลูกอย่างอื่นแซมได้นะครับท่านพิชัยก็ปลูกตัวนี้กระท่อมนะฮะ
กระท่อมครับ
กระท่อมปลูกได้นะครับปลูกอย่างอื่นนี่แซมตรงกลางมันมีพื้นที่เหลือตั้งเยอะเนี่ยสามารถปลูกอย่างอื่นได้ตัวนี้มันก็โตไปของมันนะฮะอันนี้ได้เลย พี่ดุลครับอยากให้พี่ดุลฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับ ว่ายังไงบ้างน่าปลูกไหมตัวเนี้ย
ก็น่าปลูกครับเผื่อเราจะได้มีโอกาส หาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ขึ้นมาเพราะพืชอื่นๆราคาไม่แน่นอนนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับครับ
ปลูกของแพงดีกว่านะปลูกของแพงดีที่สุดแล้วปลูกของถูกปลูกใครก็ปลูกนะปลูกได้หมดแต่ถามว่าเราไม่ได้ว่าทิ้งไปเลยนะครับในสวนนี้ก็มีหลายอย่างนะครับราคาถูกอะไรก็จริงแต่มันก็ขายได้ตลอดเวลามันก็มีรายได้เข้ามาเลี้ยงสวนเราแต่รายได้หลัก ก้อนนี้ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเงินเป็นเงินออมก้อนโตเงินออมก้อนโตเป็นเงินเกษียณอีกก้อนหนึ่งของท่านพิชัยเกษียณมาแล้วรอบหนึ่งนะรับตังค์มาแล้วแต่ว่าเกษียณอีกรอบหนึ่งคือตัวนี้นะครับแน่นอนเงินนี้เป็นเงินก้อนโตที่มาเลยนะฮะตัวนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับรีบปลูกนะรีบปลูกเลยเพราะว่าปลูกของแพงนะครับไม้ที่มีราคาแพงที่สุดแบบนี้นะฮะแพงที่สุดในตลาดจีนและแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ไม่มีไม้ตัวไหนที่แพงเท่าไม้ตัวนี้แล้วนะครับท่านใดที่มั่นใจแบบเราปลูกไปเลยนะครับ บริษัทหงมู่ก็ปลูกนะฮะเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยตามไปดูแน่นอนนะครับสปป.ลาวก็ตามไปดูที่เมียนมาก็ตามไปดูนะครับเปิดด่านเมื่อไหร่เจอกันนะฮะแล้วก็ทางสปป.ลาวเนี่ยอาทิตย์หน้าผมมาข้ามไปนะครับไปดูที่เวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์นี่ก็ปลูกเยอะ หลายๆท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านวิชัยครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณพี่ดุลนะครับที่พาเรามาทัวร์ทุกที่นะครับในแม่จริมแล้วปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกทีนะครับจะมาติดตามนะวิธีการใส่ปุ๋ยอย่าลืมนะครับท่าน
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าใส่ปุ๋ยแบบที่บอกนะมัน2เท่าคือแทนที่เราจะได้ แทนที่จะขายได้ต้นละหมื่นขายได้ต้นละ20,000แค่การใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองเทคนิคพวกนี้มันเป็นเทคนิคที่เราก็บอกต่อกันสำหรับ ท่านที่ปลูกมาแล้วแล้วประสบความสำเร็จเราก็มาบอกต่อกันก็ผมไปดูอย่างเงี้ยดูทั้งประเทศไทยแบบเนี้ยเราจะมีคำตอบดีๆมาให้เกษตรกรว่าทำยังไงมันจะโตเร็วถามว่าติดไหมโตไหมโตแต่ว่ามันโตเร็วกว่านี้2เท่านะควรจะทำนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณเกษตรกรทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ